ไมล์ของคันนี้อยู่ที่ 67,000นะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ อันนี้จะเป็นแม็กแต่งขอบ 18 นะคะ คันนี้จะมีไฟตัดหมอกให้ด้วย ตัวแม็ก liner ก็คือสภาพดีนะคะ ตัวเกียร์นะคะจะเป็นออโต้นะคะคันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้าน 2 ถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีกระบะออโต้สวยๆ ไมล์น้อยผ่อนถูกมาให้ดูกันนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย TOYOTA HILUX REVO Z Edition ตัว J Plus ปี 2019 นะคะ เรามาดูรถกันดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวกระจังหน้านะคะจะเป็นสีดำเงานะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆเลยนะคะ เนียนๆนะคะ ตัวไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ คันนี้จะมีไฟตัดหมอกให้ด้วย ตัวล้อแม็กนะคะ อันนี้จะเป็นแม็กแต่งขอบ 18 นะคะ แล้วก็ตัวยางก็คือยางสภาพดีมากเลยใช้งานได้ยาวๆเลย กระจกนะคะจะเป็นที่ครอบโครเมียมอย่างนี้นะคะ ข้างล่างจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์นูน Hilux เดิมๆจากโรงงานเลย ที่จับเปิดประตูนะคะ โครเมียมนะคะ แล้วก็มีคิ้วกันสาดให้ด้วย เดี๋ยวเราให้ดูซอกประตูแล้วก็รอยบากกันนะคะ คันนี้จะเป็น Open Cab นะคะ เปิดได้กว้างๆแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดูซอกประตูกันก่อนนะคะ นี่น็อตเนียนๆเลยนะคะ สวยๆเลยไม่เคย ขันเลยนะคะ เดิมๆนะคะคันนี้เดิมเดิมๆเครื่องเดิมๆโครงเดิมๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอยบากกันค่ะนี่รอยบากก็คือยังอยู่ครบนะคะ ไม่เคยชนหนักมาแน่นอนนะคะ ให้ดูด้านหน้าด้วยอูยังแน่นมากเลยเนี่ยนี่ข้างหน้าก็เหมือนกันนะคะ รอยบากสวยๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ด้านข้างกันบ้างนะคะข้างนี้ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยบุบเลยนะคะ สีรถสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังของคันนี้นะคะ นี่ท้ายสวยๆ ไม่เคยชนหนักมาแน่นอนนะคะ สติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานนะคะ แล้วก็คันนี้มีที่กันชนให้ด้วย แล้วก็ตัวยางอะไหล่ก็มีให้ด้วยนะคะนี่อยู่ลึกนิดนึง <laughs> ที่เปิดโครเมียมนะคะ ตัวแม็ก liner ก็คือสภาพดีนะคะ เจ้าของเก่านะคะ ดูแลดีมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูอีกแถบหนึ่งกันบ้างนะคะเนี่ยรับประกันไม่ชนหนักไม่จมน้ำไม่ไฟไหม้มาแน่นอนนะคะ อีกแถบหนึ่งก็สีสันสวยงามนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยบุบเลยเนียนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูซอกประตูด้านนี้แล้วก็รอยบากด้านนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูซอกประตูก่อนนะคะ ซอกประตูก็คือเหมือนกันค่ะน็อตไม่เคยขันเลยสวยๆเลยซอกประตูแห้งๆสวยงามเลยนะคะ แล้วก็รอยบากของด้านนี้ นี่ รอยบากก็คือสวยงามยังอยู่ครบนะคะคันนี้ไม่เคยชนหนักนะคะ แล้วก็โครงพวกเครื่องอะไรอย่างงี้ก็เดิมๆหมดเลย แล้วก็มีชุดเครื่องมือให้ด้วยครบเลยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันดีกว่า ภายในของคันนี้นะคะ สวยแล้วก็สภาพดีมากๆเลยเดี๋ยวหนูให้ดูเบาะแคบก่อนนะคะเบาะแคบจะเป็นเบาะหนังนะคะ จะเป็นเบาะ2ตอนนะคะสวยๆเลย แล้วก็ตัวเบาะข้างหน้าจะเป็นเบาะผ้านะคะ สภาพดีมากเลยนะคะ ตัวเครื่องเล่นจะเป็นเครื่องเล่นวิทยุนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะคะ แล้วก็ มี CD ด้วยนะคะ ตัวเกียร์นะคะจะเป็นออโต้นะคะคันนี้ แล้วก็มีโหมดขับขี่ 2 โหมดนะคะ โหมด Eco กับโหมด Power นะคะ ตัวคอนโซลด้านหน้านะคะ สภาพดีมากๆเลยสภาพใหม่ๆเลยนะคะ ตรงนี้มีที่เก็บของด้วยนะคะ กว้างๆเลยนี่นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีที่เก็บของนะคะ ด้านบนกระจกจะมีที่ กระจกจะเป็นกระจกตัดแสงนะคะ แล้วก็ที่ใส่แว่นก็มีให้ด้วยนะคะ พวกระบบไฟก็คือใช้งานได้ปกติเลย ตรงนี้ที่บังแดดมีกระจกให้ด้วยนะคะ ไมล์ของคันนี้อยู่ที่ 67,000 นะคะ ก็คือตกปีละประมาณ 11,000 นะคะ ถือว่าเป็นรถใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าไปห้องเครื่องของคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.4 150 แรงม้านะคะ เครื่องเดิมๆฟิตๆไม่รั่วไม่ซึมสตาร์ทติดง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูตัวคานกันบ้างนะคะ คานของคันนี้นะคะ คานเดิมๆสวยๆเลยน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขันนะคะนี่ไม่เคยชนหนักมาแน่นอนนะคะ ไม่เคยชนน็อตเดิมๆสวยๆเนียนกริบเลยนี่ค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันสวยๆเลยนะคะเอ้ยเป็นไงล่ะแล้วก็ตรงนี้ตัวฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงก็เหมือนกันนะคะนี่น็อตเนียนๆสวยๆเลยมีแผ่นกันความร้อนให้ด้วย แล้วก็นี่สติกเกอร์ก็คือยังอยู่ครบนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆทางเรานะคะรับประกันเครื่องเกียร์1ปีหรือ 10,000 กิโลด้วย สวยๆแบบนี้นะคะ เราเปิดราคาอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ แต่พิเศษสำหรับลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาลดไปเลย 30,000 บาทนะคะ เหลือ 359,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียง 7,000 ตลอดอายุสัญญานะคะ คันนี้นะคะ ถ้าซื้อสดนะคะ เราไม่เก็บแวตแน่นอนนะคะ และยังไม่พอนะคะ ทางเรายังฟรีค่าจัดโอนค่าดำเนินการ แล้วก็จะส่งรถฟรีทั่วประเทศด้วย รถเต็นท์เราผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมากกว่า 200 จุด รับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นๆ เกรด A ทุกคัน เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคัน ไม่บิดเต็นท์หนีแน่นอนสำหรับใครที่สนใจรถสวยๆ แบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามี 3 เพจตามนี้เลย แล้วก็มี TikTok อีก 2 ช่องทางนะคะ ตามนี้เลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย